ร้านนี้เปลี่ยนเป็นร้านขายลูกอมเหรอ เข้าไปดูกันไหม หวังว่าจะมีคนอยู่นะ ฉันว่าเราเข้าไปดูเหอะ ลูกอมเต็มไปหมดเลย ของจริง มีใครทำงานอยู่ไหม หรืออาจจะอยู่ข้างหลัง โว้ว โอ้โออ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้เวลาชาเลนจ์อาหารเด้งดึ๋งกับอาหารจริงแล้ว เธอก่อนเลยโทมัส โว้วดูหนอนยักษ์นี่สิ เจ๋งเนอะว่าไหม แปลว่าฉันได้หนอนจริงเหรอ ฉันชอบหนอนแบบเป็นขนมมากกว่า นี่ ของฉันนะ ปล่อย บอกว่าของฉัน เออ เอาไปก็ได้ โอ้โอ โทมัสโดนเขาให้แล้ว สมควรโดนแล้ว ตลกนักใช่ไหมเธอน่ะ ฉันนี่แหละที่ได้กิน รสเชอรี่ อร่อยสุดแล้วรสนี้ เรื่องของเธอโทมัส ฉันต้องไปต่อแล้ว ตายแล้ว ดีใจจัง กลัวฟรีเลยฉัน ดีกว่าหนอนเด้งดึ๋งเยอะเลย รู้สึกโง่ขึ้นมาทันที รสบลูราสเบอร์รี่ด้วย คิดผิดคิดใหม่ได้นะเธอ นี่ อย่ามาจุ้น ขอโทษที่จุ้นนะ ฮะ ฉันกินหนอนจริงเหรอเนี่ย โอ้ มุกนี้ใช้ได้ สำหรับฉันนะ เดี๋ยวเป่ายิงฉุบก่อน ได้ ฮะ กรรไกรชนะกระดาษ เชิญ ตามสบาย โอ้ เยลลี่น้องกบน่ารักอะ่ะ ไม่ยุติธรรมเลย ฉันได้ของดีใช่ไหม รอบนี้ หวังว่าจะรสชาติเหมือนแอปเปิลเขียวนะ หรือว่าเปรี้ยวปรี๊ด แต่มันหอมดี ช่างเหอะ เย่รสแอปเปิลเขียวจริงด้วย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ข้างในเป็นกบหรือเปล่า โทมัส ช่วยฉันหน่อย ไอ้ที่อยู่ข้างในมันจะออกมาแล้ว กลัวหัวใจวายตายก่อน กบจริงด้วย น่ารักด้วยอ่ะ ฉันเลี้ยงไว้ได้ไหม มาหาแม่มาลูก โอ้น่ารักมุ้งมิ้งด้วยหนูนะลูก อะไรน่ะ อ้า ฉันเกลียดกบที่สุด เป็นลม ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้นะ แลกกัน โอ้ถามจริง โอเคพอแล้วเธอ เปิดเลย yes ช็อกโกแลต นี่ ของฉัน ข้างในจะมีอะไรนะ ไหนมาดูซิ โอ้ไข่จริงเหรอเนี่ย ขนมอยู่ไหนล่ะ อันนี้ฮาเลอะไข่ไปหมดเลยเธอ เธอไม่เปิดของเธอล่ะ แทนแทนแทนลูกอมรูปไข่จริงด้วย ดูดีแฮะ และเหนียวไปอีก โอ้ย เป็นการออกกำลังกายกรามนะ อร่อยจัง แบ่งกันกินหน่อยสิ ได้ไหม งกชะมัด กลายเป็นช็อกโกแลตหน่อยก็ไม่ได้ เธอก่อน เธอสิ ไม่ เธอสิ ไม่ เธอก่อน ได้ ชีสเบอร์เกอร์สดใหม่เลยเหรอ ขออนุญาตนะแม่ yes แต่ใช้มือไวกว่านะ หืม สดใหม่อร่อย เดี๋ยวติดคอตายหรอกโทมัส โว้ระวังเศษขนมปังด้วย เลอะเทอะจริง เธอต้องล้อฉันเล่นแน่ๆ อร่อยจริงๆ ให้ตายเถอะ เออ โทมัส ฮะ ไม่เลอะซะหน่อย ส่องกระจกดูนะ เลอะเป็นผีบ้าเลย หมดยัง <sighs> ตาเธอแล้ว นี่อะไรนะ ฉันได้เบอร์เกอร์ด้วยแน่เลย หวังว่าจะมีชีสนะ เดี๋ยวจะห่ออะไรกันมากมาย อ่ะ นี่ ล้อกันเล่นหรือไง ฉันแค่จะเอาเบอร์เกอร์ โอเค เร็วสิ ฉันสุดท้ายได้แล้ว ตลกรับประทานแล้วงี้ นี่เหรอเบอร์เกอร์ฉัน เล็กแถมเหนียวอีก คำเดียวก็หมด โอ้ย ทำไมแข็งแบบนี้ ใครจะไปกัดลง ฟันจะหักก่อนไหมเนี่ย ขนมบ้านี่ สมน้ำหน้าอดกิน พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม เปิด หืม ฮะ ฉันต้องกินพริกนี่หรอ อู้ ของฉันน่ากิน ได้ขนมดึงๆด้วย เริ่มกันเลยดีไหม เธอมีพริกของเธอนี่ กินจานใครจานมันสิ เดี๋ยวนะ ฉันว่าเธอต้องอยากได้ ไม่ โอ้ ไม่อยากมาถึงจุดนี้เลย แต่นี่คือที่พึ่งสุดท้าย บ้า ฉันไม่เอาเงินเธอ ก็ได้ รู้แล้ว เธอจะยอมใจอ่อนกับเพื่อนตัวนี้ไหม น้องหมีน่ารัก ไม่เอา ก็ได้ ไปอยู่กับคนอื่นไป ชักจะหมดมุกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย ตรงนั้นมีอะไรน่ะ พลาดแล้ว มันได้ผลด้วยแฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เธอโอเคไหมโทมัส ดูเหมือนจะเผ็ดนะ เฮ้อ อะไรของเขา เมื่อกี้ยังไงนะ พวกนี้หอมจังเลย ค่อยยังชั่ว โอ้โอ อย่าพึ่งนะเธอ ไม่ทันแล้ว เธอต้องใช้มันล่ะ ขอบใจนะ เยลลี่พริกมันคือพริกจริงแฮะ คุณจะลองเล่นชาเลนจ์นี้ดูไหม อาหารจริงกับขนมเด้งดึ๋ง คุณจะเลือกอันไหนดี อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ แล้วลองทำชาเลนจ์นี้กันดู คุณว่าตอนนี้ฮาไหม อย่าลืมกดติดตามช่องเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้นะคะ